สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพาทำคุกกี้ชาเขียวไวท์ช็อกโกแลต บอกเลยค่ะว่าสูตรนี้เนี่ยทำง่ายมากๆเลย แถมเข้มข้นชาเขียวแบบสุดเบอร์ไปเลยค่ะ ในคลิปสอนละเอียดแถมมีคำนวณต้นทุนให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลย อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ เริ่มจากเนยจืดเย็นนิ่ม เราจะปล่อยให้เนยนิ่มนะคะ แต่ไม่ได้ละลาย เอามากระจายเนยให้ทั่ว ให้เนยกลายเป็นครีม แบบนี้เลยนะคะ อย่าให้เป็นก้อนนะ หลังจากนั้นให้เติมน้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยเกลือค่ะ และก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง ปุ้ยใช้เบอร์สามนะ คนส่วนผสมให้พอเข้ากัน หลังจากเข้ากันได้ประมาณหนึ่งนะคะ เราจะได้เนื้อประมาณนี้นะ ปุ้ยจะร่อนนมผง แป้งเค้ก ผงชาเขียว ร่อนทั้งสามอย่างนี้นะคะ เพราะว่าทั้งสามอย่างนี้จะชอบเป็นเม็ดค่ะ เวลาคนผสมกันจะผสมกันได้ยาก ให้เราร่อนอย่างน้อยหนึ่งรอบนะ คนส่วนผสมให้เข้ากันให้ได้เนื้อแบบนี้นะคะ ถ้าเนยละลายเป็นน้ำให้เอาโดคุกกี้ไปแช่เย็นสักครึ่งชั่วโมง สำหรับปุ้ยทำในห้องแอร์นะคะ เนยจะยังไม่ละลายตัว ปุ้ยจะแบ่งคุกกี้ออกมาหนึ่งชิ้นหนัก ยี่สิบ กรัม ปั้นกลมแบบนี้นะ แล้วก็เอาไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ อันนี้เป็นถั่วหิมพานต์สับหยาบนะคะ แล้วก็เอาโดคุกกี้ที่เราแบ่งไว้ลงไปคลุกกับถั่วให้ทั่ว สำหรับสูตรนะคะ ปุ้ยมีเพิ่มเติมไว้ให้ใต้คลิปด้วย กดดูเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย อันนี้พิมพ์ตัดคุกกี้ สี่จุดห้า เซน ใส่คุกกี้ที่เราคลุกถั่วลงไปและกดให้แน่นนะคะ ปุ้ยจะทำรูตรงกลาง เพื่อเอาไว้ใส่ไวท์ช็อกโกแลตชาเขียว กดเป็นรูแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ถอดออกจากบล็อกได้เลยค่ะ ปุ้ยทำให้ดูช้าๆนะคะ จะได้ทำได้ ถ้าเราไม่มีบล็อกแบบนี้สามารถใช้ช้อนชากดเป็นหลุมได้เลยนะคะ หลังจากได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว นำไปเข้าเตาอบได้เลยค่ะ ปุ้ยจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ไฟบนล่างเปิดพัดลม เป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาที คุกกี้ของเราอบผ่านไป สิบห้า นาทีนะคะ เอามาพักให้เย็นสนิท หลังจากเย็นสนิทเรียบร้อยแล้ว เพิ่มไวท์ช็อกชาเขียวลงไปได้เลยค่ะ ตามความชอบเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จัดเสิร์ฟได้เลย คุกกี้นะคะ เก็บนอกตู้เย็นได้ สิบสี่ วัน ในตู้เย็นได้ หนึ่ง เดือน มาค่ะ เรามาชิมขนมกัน คุกกี้ชาเขียวไวท์ช็อกของเรานะคะ ปุ้ยบอกเลยนะว่าสูตรนี้เนี่ย รสชาติเข้มข้นมาก มีความกรอบ หอมถั่ว และก็ชาเขียวเข้มข้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณต้นทุนกันค่ะ เผื่อใครไปทำกินทำขาย ต้นทุนคุกกี้ชาเขียวหนึ่งสูตรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ทำได้ ยี่สิบ ชิ้นนะคะ ชิ้นละ หกจุดเจ็ดห้า บาท ถ้าจะทำขายนะ ปุ๊ยแนะนำให้ขายชิ้นละ สิบถึงสิบห้า บาทนะคะ อยู่ที่วัตถุดิบด้วยนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนวัตถุดิบต้นทุนก็เปลี่ยนไปด้วย ยังไงนะคะ ปุ๊ยขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับคุกกี้ชาเขียวสูตรนี้ แล้วกลับมาเจอกับปุ๊ยในคลิปหน้า ปุ๊ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ